ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะพบกับศิริแล้วนะคะกับช่องขวัญศิริศิริ channel นะคะ วันนี้ค่ะกลับมากับของแซ่บๆกันอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปนานเหลือเกินกับของแซ่บๆ วันนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มกันมาด้วยเมนู ตำหนวดหมึกยั่วๆเลย แล้วก็มี ปูนาค่ะ ไซส์แบบ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะใช้ไซส์นี้แหละกำลังแบบกำลังฟินเลยปะ ไม่ไหวแล้วคือหิว คือขอแบบกินเลยแล้วกัน ไปเริ่มเลยค่ะ
มือล้างหรือยังคะ
ล้างเรียบร้อยค่ะ หนึ่งสอง ครับ เอาหมึกบ้าง นะคะ คำเดียวรู้เรื่องเนี่ย ไม่เหนียว พูดเลยว่าไม่เหนียว ว้าเผ็ด ใส่พริกประมาณยี่สิบเม็ดมั้ง ใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้เลยแล้วกันนะตัวเมียนั่นเนี่ย อืม แกวก หันมานะ จิ้ม จิ้ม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 พอ อืม แซ่บอะ หวานมาก คือไม่หวานนี่แบบไม่ได้นะเนี่ยไม่หวานคือเขาไม่กินนะทุกคนไม่อร่อยไม่กินไม่เผ็ดไม่กินไม่แซ่บไม่กินแซ่บแมมก็เลยกิน อืม อืม ฟินแล้วหนึ่ง ต้องซูมเลยค่ะขยับให้เองเลย <laughs> ไข่
ฝากติดตามช่องนะคะ
ขวัญศิริศิริ channel ด้วยนะคะทุกคน ก็คือ ติดตาม กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้กันด้วยนะ อยากให้ทำอะไร กินอะไรคอมเมนต์ได้ใต้คลิป คือไม่ใช่คลิปนี้คลิปเดียวได้แบบทุกคลิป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 ค่ะ
จะได้มีอะไรคะกำลังใจ
ในการถ่ายทำต่อไปนี้ค่ะ คือแบบ อืม แซ่บ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอตัวไปแซ่บๆก่อนนะ หอม บ๊ายบาย ไปละ